สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้การสร้าง Line Chatbot ไว้ใช้งานด้วยตัวเอง สำหรับในขั้นตอนนี้ครับก็จะเข้ามาถึงในเรื่องของ DialogFlow นะครับ โดยที่ DialogFlow ครับก็จะเป็นทางฝั่งของแพลตฟอร์มที่เราเลือกใช้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางฝั่งของ Webhook ว่าจะเลือก System แบบไหนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ DialogFlow นะครับ เนื่องจากว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ใช้งานฟรีนะครับ แล้วก็ใช้โต้ตอบ กับบอทได้จริง ในขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ เราก็ ทำการ setup และทำความรู้จักในเรื่องของ Line Messaging เอ พี ไอ ไปแล้วนะครับ ขั้นตอน Webhook Webhook จาก DialogFlow นั่นเองนะครับ ในทีนี้เราจะเข้าไปใช้งานนะครับ เพื่อที่จะให้บัญชีใน Line แอปพลิเคชันของเราทำการเชื่อมต่อกับ Webhook นะครับ Webhook DialogFlow เอช ที ที พี semicolon slash slash dialogflow dot com นะครับ ก็จะปรากฏ เว็บไซต์ของ DialogFlow ขึ้นมานะครับ มีการทำพื้นฐานต่างๆนะครับ รวมทั้งการ แนะนำแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายนะครับ มีการแนะนำผู้ใช้งานชั้นนำนะครับ ที่เลือกใช้ DialogFlow นะครับ และข่าวสารต่างๆของ DialogFlow นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มในส่วนของการ Sign up for free นะครับ คลิกในส่วนของ Sign up for free คราวนี้ผมจะใช้บัญชีที่ผมได้มีการสร้างขึ้นมานะครับ เป็น บัญชีของ Google Account นะครับ ต่อจากนั้นใส่รหัสผ่านครับ นี้ DialogFlow ก็จะเข้าไปซิงค์ข้อมูลกับบัญชีของ Google ของเรานะครับ คลิกอนุญาตครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการ setting ค่าเริ่มต้นนะครับ โดยที่จะเลือกประเทศเป็น Thailand นะครับ สามารถที่จะให้ DialogFlow นั้นส่งข้อมูลข่าวสารการ feedback testing ต่างๆ ได้นะครับ ในที่นี้ผม ไม่ได้ทำการติ๊กเลือกนะครับ ต่อจากนั้นเลือกในส่วนของการ agreement license ของ DialogFlow คลิก accept นะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของตัว แอปพลิเคชันของ DialogFlow นะครับ มี การต้อนรับ Welcome to DialogFlow นะครับ ตอนนี้ครับเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับ มีบัญชีของ DialogFlow เพื่อที่จะใช้ในการ create webhook นะครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับตัว Line Bot อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเพียงแค่นี้ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของการลงทะเบียนเพื่อที่จะใช้งานตัว DialogFlow นะครับ เราก็นำเอา Google Account ของเรามาลงทะเบียนใน DialogFlow นะครับ แถบเมนูของ DialogFlow ก็อยู่ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีการ create agent นั่นเองนะครับ มี document นะครับ เพื่อที่จะให้เราดูตัวอย่าง reference ต่างๆนะครับ case study ต่างๆนะครับ หรือว่าการ overview ตัว DialogFlow เองนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มต้นในเรื่องของการ create agent นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับ Line Bot นะครับ เพื่อที่จะให้บอทเรานั้นเริ่มทำงานครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ